ผมคิดไว้ว่าเช้าขึ้นไปนาไถให้สมใจ ตื่นขึ้นตอนเช้า เจ้าควายหายไป ไม่รู้ว่าผู้ใดแอบลักควายตอนกลางคืน ช้าช้าช้าใครวะขโมยควายไป ชวนคิดแค้นเป็นฟืนไฟ ผมไม่อาจฝืน ช้าช้าช้าใครรักรีบนำมาคืน ถ้ารู้ตัวเป็นโดนปืน รีบคืนเร็วไว พวกหนังสือพิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าควายตาสา ขโมยใจกล้าลักไปยังไม่คืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว ให้รีบคืนควายไป ไม่สนใจเอาความเลย ช้าช้าช้าใครวะขโมยควายไป <laughs> อ่าหกโมงแล้ว หกโมงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะลูก หลานสาว
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แล้วธงชาติแล้วนะคะ <coughs> ขอบคุณนะคะ ส่งหัวใจมา <laughs> Love love ค่ะ <laughs> ตอนนี้นั่งคิดอยู่ <laughs> เคารพธงชาติจบ <chuckles> ขอบคุณนะคะ อาบน้ำหรือยัง ทานข้าวหรือยัง ทานข้าวเย็นหรือยังคะ ขอบคุณมากเลยกำลังใจ <laughs> แวบๆมาก็ดีใจ <chuckles> น้องรุ่ง หลานรุ่ง ขอนั่งแบบนี้หน่อยนะคะ มันรู้สึกมันจะสบายสุดนะ การทรงตัวมันจะดี ถ้านั่งแบบนี้ จะดีไหม อืม ไม่โอเค นี่โอเคกว่า มันต้องมีที่วางขา <chuckles> อย่างนี้โอเคกว่า <chuckles> ชัดชัดชัดใครวะขโมยควายไป <chuckles> หนูไปเช้าเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ค่ะ <laughs> ไปอาบน้ำเหรอคะ <chuckles> ค่ะ หนูน่ารักจังเลยเชิญนะคะ ขอบคุณนะคะ แวบมาก็ดีใจ ป้าก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ Love love ค่ะ love หนูค่ะ <chuckles> หัวใจเยอะเลยป้าจะเก็บเอาไว้ <chuckles> แชะแชะแชะใครวะขโมยควายไป ป้านั่งอีกแป๊บหนึ่งอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าก็ต้องทำอย่างอื่น <chuckles> ชอบมุมนี้จังเลยอ่ะ <chuckles> ไม่เคยคิดเลยว่าเออมุมนี้มันจะพอดี คือตัวมันไม่ใหญ่เกินอ่ะ มันไม่ <chuckles> นี่